ทุกคน นี่คือมะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ทริมเนินเขาเลยทุกคนเห็นไหม นั่นนะบนเขาเรดาร์ที่เป็นที่เป็นศูนย์ทำฝนหลวงทุกคนหญ้าหางม้าใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปนี่ทางเข้าเรามาจากตรงนี้ใช่ไหมฮะออกไปถนนพหลโยธิน ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรแล้วก็เดินเข้าเมืองได้อย่างสะดวกมากแล้วก็ตรงนี้เขาบอก200เมตรก็จะเป็นวัดศรีวังคางเดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศเพื่อนบ้าน นะฮะสงบมากนี่ขนาดแบบมีเพื่อนบ้านล้อมรอบขนาดนี้นะอยู่ข้างในเหมือนกับเป็นอีกเมืองหนึ่งเลยฮะ เป็นเมืองสงบเป็นวิมานดินเป็นสวรรค์ชั้นฟ้าสวยมากเราชอบมากทุกคน นี่ฮะมีเวลาเหลืออีกคืนหนึ่งทุกคนมีความรู้สึกว่าโอ้โห ผ่านไปไวมากทุกคน นี่ใครจะ รับตัดหญ้าจ้างเครื่องเสียง นี่ฮะ นะครับ บรรยากาศ โรงเรียนบ้าน วังคางค่ะทุกคนข้างหน้า อุ้ยหมาน่ารัก นะครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมเขา สถานีเรดาร์ข้างบน ตรงฝั่งตรงนั้นโรงเรียนก็ติดกับห้องของเรานั่นแหละใกล้ๆกัน ไหนอะวัดอ๋อนี่ไงวัดทุกคน คุณพระช่วย ใกล้มาก โบสถ์เลยแล้วก็จะมีงานประจำปีใช่ไหม21-27 พฤศจิกายนนะครับวัดศรีวังคางมีงานปิดทอง นะครับ วัดหลวงพ่อทองศักดิ์สิทธิ์ทุกคน หลวงพ่อทอง โห อยู่เนินเขาเลย อากาศดีมากเนี่ย ถ้าตรงนั้นเราเห็นเป็นกำแพง ถูกไหม ถ้าเราปีนเข้าไปได้ไหมปีนกลับไป รีสอร์ทโดยที่ ไม่ต้องเดินกลับทางเดิมได้ไหม วัดสวยมากทุกคนจ้ะที่นี่อย่างที่บอกนะวัดหลวงพ่อเดิมไปหาเอาวัดอะไร หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพไหม วัดพ่อช่องแคก็เป็นหลวงพ่อพรหม วัดหนองศรีนวลก็เป็นหลวงพ่อรุ่ง หลวงปู่สุข หลวงปู่สุข วัดเขา เขาอะไรนะเนี่ยฮะว่างานของเขา ก็จะเป็นงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อทองศักดิ์สิทธิ์ทุกคนครับโอ้สวยมากข้างในไป วัดหนองบุญนาคหรือเขาบุญนาคเขาบุญนาคใช่ไหม สวยทุกคนครับ เดี๋ยวฝนจะตกแล้วรีบ นะครับ สวยมาก สุดยอด ชอบเวลามีพระพุทธไสยญาติ นะครับ เลี้ยวขวาก็มีป้ายบอกว่าพระพุทธเจ้า5พระองค์ แล้วก็วิหารหลวงพ่อทองก็อยู่ขวามือ ทำเลสวยมากขึ้นไปได้ครับทุกคน มีโอกาสก็ขึ้นไปได้เลย อ๋อดูสิ หลวงพ่อทองคำทุกคน นี่ครับหลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเดิมครับทุกคน เรามาแล้วถึงกับที่พักนะครับ คือต้นมะม่วงป่าใหญ่ยักษ์มากตกลงเมือง ตาคลี ใหญ่อันดับ3ใช่ไหมแต่เขาบอกประชากรใหญ่อันดับ2มากที่สุดเป็นอันดับ2ของจังหวัดนครสวรรค์นี่ฮะทุกคน เป็นห้องที่เซลล์พัก จะอยู่ฝั่งนี้ครับทุกคน นะครับเดี๋ยวเราพาไปข้างในชม นะบางส่วนโซนที่2นี่ถือว่าเป็นโซนแรกแล้วกันโซนที่2ก็จะอยู่ขวามือที่เราจะกำลังจะเดินเข้าไปก่อนจะถึงจุดเช็คอิน ชอบตรงนี้ทุกคนมีของเก่า นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวจะพามาดูขวามือตรงนี้ นี่คือที่ตาคลีตำนานเมืองพระสัง หลวงพ่อดัง3อาจารย์ทุกคนเนี่ย จันเสนเมืองโบราณงามตระการถ้ำเพชรถ้ำทองนี่ค่ะที่เราพามาเมื่อ EP ก่อนนู้นนะครับ เมื่อวานก่อนจะไปแซบที่แกงใต้เนี่ยฮะจะเป็นแบบนี้เป็นห้องๆนี่อีกโซนหนึ่งนะคะโซนที่2ทุกคน อ๋อเราสามารถ ออกตรงนี้ได้สำหรับคนที่ อยากจะมา มุมนี้ก็ได้นี่ นะครับ แล้วก็จะถึงมุมฟิตเนสนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับทุกคนเราไม่ได้พาไปเที่ยวตามวัดต่างๆดังๆไม่ว่าจะไปชมลิงชมมังค้างคาว นะครับก็อย่าลืมหาโอกาสไปมาที่ตาคลีไม่ว่าจะเป็นสระทะเล สระหลวงอนุสาวรีย์ พระสังทองตรงหน้าสถานีรถไฟศาลพระแม่ทับทิมนะครับวัด ช่องแค นะเมืองจันเสนเมืองโบราณ รวมไปถึงวัดหนองโพใช่ไหมครับ นี่ฮะ แล้วก็วัดพระพุทธรูปครึ่งพระองค์ สวยมากดูสิทุกคนร่มรื่นมากเดี๋ยวอีกสักพักจะเย็นกว่านี้นะครับ ตอนนี้ยังอาจจะแดดจ้า นี่ที่เราไปมาเมื่อกี้โรงเรียนแล้วก็วัดอยู่ตรงนี้ข้ามกำแพงนี้ได้เลย เราสามารถกระโดดกำแพงตรงนี้ได้เลยนะลองดูสิ นี่ไง กระโดดกำแพง ปีนต้นไม้ นี่ไงทุกคน ใครจะกล้าปีน เพื่อท้าทายผจญภัย ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ ชาร์จแบตทุกคนกลับที่พัก เราพักที่หนองแซงนะครับชื่อพันธุ์มะม่วงหนองแซง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ